สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมเราเจอกันอีกแล้วนะครับผมช่างไก่จาก Smile IT Service ครับผมนะวันนี้ก็มาสรุปนะครับผมตัวงาน สำหรับเจ้า iPhone สิบ นะครับผมหรือ iPhone สิบ นะซึ่ง วันนี้ก็มีมาอีกหนึ่งเคสนะครับผมก็ เป็นอาการเรื่อง ไม่สามารถทัชได้นะครับผมซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยน จอตัวใหม่ไปให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นนะผมตัวนี้ผมยังไม่ได้ดึงออกเลยนะเนี่ยยังโฟกัสนะ เนี่ยอันนี้ก็คือจอใหม่เดี๋ยวพร้อมดึงออกลอกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลากให้ดูผมไม่มีรหัสผ่านนะแต่ว่าเดี๋ยวผมลากอันนี้ให้ดู นี่ นี่ครับลากจนถึงสุดเลยนะแล้วก็แตะได้ บางคนบางบางบางเคสอาจจะเจอเจอแบบข้างบนแตะไม่ได้นะ อ่าเนี่ยนะผมลากมาสุดเลยเห็นนะ นี่ เนี่ยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ครับจบ นะครับ จบงานแล้วก็เดี๋ยวให้อ่าทางลูกค้าเขาทำการตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะแต่ว่าอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ถ้าเกิดว่าอยากสนใจสอบถามเพิ่มเติมนะครับผมก็ inbox เข้ามาได้เลยนะครับผม Smile IT Service นะครับผมตามแฟนเพจนะแล้วก็ถ้าเกิดอยากติดต่อหน้าร้านก็ เมกะบางนานะครับผมเมกะบางนาชั้นสองเอ้ยเมกะบางนาชั้นชั้น G นะครับผมแล้วก็เอ่อเทอร์มินอลอโศกชั้นสองแล้วก็ยูเนียนมอลล์ชั้นใต้ดินนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ